รับความจริงได้ ย่อมไร้ทุกข์ โดยพระอาจารย์ชาญชัย อธิปัญโญ คนส่วนใหญ่ไม่ชอบอยู่กับความเป็นจริง แต่ชอบอยู่กับความปรารถนา หรือความต้องการของตนเอง พฤติกรรมดังกล่าว จึงนำความทุกข์มาให้ โดยไม่รู้ตัว การอยู่กับความปรารถนา หรือความต้องการคืออะไร แต่ละวันเรามักจะคิดอยากให้สิ่งนี้เป็นอย่างนั้น อยากให้สิ่งนั้นเป็นอย่างนี้ มากมายต่างๆนานา จนเป็นความเคยชิน หรือเป็นพฤติกรรมของจิต เช่น เมื่อขับรถ หรือนั่งรถไปบนท้องถนน ก็ไม่อยากให้รถติดไม่อยากเจอสัญญาณไฟแดง ไม่อยากให้รถคันอื่นมาตัดหน้า อยากให้ถึงที่หมายเร็วๆ เหล่านี้ล้วนแล้วแต่อยู่กับความต้องการของตนเองทั้งสิ้น ครั้นเมื่อเจอรถติด เจอสัญญาณไฟแดง เจอรถคันอื่นปาดหน้า ไปถึงที่หมายช้ากว่ากำหนด ก็เกิดความรู้สึกหงุดหงิด เครียด หรือโกรธอาการเหล่านี้คือความทุกข์ หากอยู่กับความเป็นจริง จะอยู่อย่างไร อยู่อย่างรู้เห็นตามความเป็นจริง นั่นคือ เมื่อเจอรถติด ก็รู้ และยอมรับว่า รถติด ต่อให้คิดอย่างไร รถก็ยังติดตามเหตุของมัน เมื่อเจอสัญญาณไฟแดงหากยังเปลี่ยนเป็นไฟเขียว ต่อให้คิดจนตาย ก็ยังติดไฟแดงอยู่นั่นเอง เมื่อมีรถคันอื่นปาดหน้า ก็รู้ว่าเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้น และผ่านพ้นไปแล้ว ต่อให้โกรธ หรือด่าแช่งชักหักกระดูก ผู้ขับรถปาดหน้าอย่างไร ก็แก้ไขเหตุการณ์นั้นไม่ได้ เมื่อรถติดไปไม่ทันเวลา ก็ยอมรับความเป็นจริงว่าไปไม่ทันเวลา จะคิดขุ่นเคืองโทษสิ่งต่างๆ ที่ทำให้ไปไม่ทันเวลาอย่างไร ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ การอยู่กับความเป็นจริง และยอมรับความเป็นจริง จึงไม่ทำให้เครียด ไม่ต้องทุกข์ แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องยอมจำนนต่อปัญหาที่เกิดขึ้น หากรู้ว่าเส้นทางที่จะไปรถติด ก็เผื่อเวลาเดินทางให้มากขึ้น หรือไปเส้นทางอื่น ที่รถไม่ติด แต่ถ้ารถยังติด ก็ยอมรับความเป็นจริง และหาวิธีปรับเปลี่ยนแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ การใช้ชีวิตของเราในฐานะที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ให้รู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตของเราอย่างไร เราจะต้องเดินทางต่อไปอย่างไรอีก การเดินทางของชีวิตของแต่ละคน เดินทางกันมายาวนาน ยาวไกล ไม่รู้ว่าเริ่มต้นเมื่อใด และไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดวันไหน ณ สถานที่แห่งใด ร่างกายมันมีอายุของมัน อายุไขของมัน อยู่ในช่วงอายุไขของมันเท่านั้นเอง แต่เมื่อร่างกายแตกสลาย หรือตายไปแล้ว จิตมันก็ต้องเดินทางต่อไป ไปหาที่เกิดอีก ไม่จบไม่สิ้น สิ่งที่นำจิตไปเกิด ก็คือตัณหาที่อยู่ในจิต เกิดทุกชาติ ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร ก็มีความทุกข์ติดไปด้วย ทุกข์กับกาย ทุกข์กับจิต ทุกข์กับการที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ แล้วเมื่อตายไป มันก็ต้องไปเกิดอีก นี่คือการเดินทางที่แท้จริงของชีวิต จนกว่ามันจะหมดตัณหา หรือหมดกิเลสนั่นเอง จึงไม่มีเหตุที่จิตจะต้องไปเกิดอีก ถ้าเราไม่เข้าใจอย่างนี้แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้ชีวิตของเราอย่างไร แล้วก็คิดว่าเกิดมาทั้งที แสวงหาความสุข สุขที่ชาวโลกปรารถนา คือสุขจากการเสพรูป เห็นอะไรที่สวยงาม เสียงฟังอะไรที่ไพเราะ ได้กลิ่นที่เราชื่นชอบ สัมผัสกับสิ่งที่นุ่มละไม ชาวโลกก็ต่างปรารถนา สุขอย่างนี้ในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในสัมผัส เขาเรียกว่า วัตถุกาม ถ้าเรามีบ้านสวยๆงามๆ มีรถที่โก้หรู มีเครื่องเสียงดีๆ อยู่ในที่ที่สภาพแวดล้อมดี ได้กินอาหารอร็ดอร่อย มีเงินมีทองใช้ นึกอยากจะไปเที่ยวไหน ก็เที่ยวได้ เราก็น่าจะมีความสุข จริงๆมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง เพราะสิ่งเหล่านี้ หามาก็ด้วยความทุกข์ ดูแลรักษาเขาด้วยความทุกข์ การที่มันเสื่อม มันวิบัติไป ใจก็เป็นทุกข์ ทีนี้เมื่อชีวิตมันต้องเดินทางไปอย่างนี้ โดยอำนาจของกิเลสตัณหา ที่ขับเคลื่อนจิต แล้วก็ขับเคลื่อนพฤติกรรมของเรา เพราะฉะนั้น เราควรจะทำอย่างไร ทำอย่างไร ที่จะให้การเดินทางของเราให้มันสั้นลง มันจบได้เร็ว เราก็ควรจะใช้ชีวิตส่วนหนึ่งนะ เพื่อที่จะพัฒนาจิตของเรา ให้จิตของเรามีสติปัญญา ทั้งทางโลก ทางธรรม ทางโลกเอาไว้ทำมาหากิน ทางธรรมเอาไว้ใช้การดำเนินชีวิตของเรา ให้ร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็พยายามให้กิเลสตัณหา มันเบาบางลง เราควรจะใช้เวลาส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา นอกจากจะทำมาหากินแล้ว ก็จะต้องพัฒนาจิตใจ พัฒนาคุณธรรมของจิต พัฒนาให้การเดินทางของชีวิตของเรา มันสั้นลง มันจะได้พอเสียทีสำหรับการที่ต้องเวียนว่ายตายเกิด การที่จะไม่ท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆ ถ้าเรามีเงินมีทอง มีโอกาส มีศักยภาพ อันนี้ไม่ได้ห้ามอะไร แต่ทำอย่างไร การไปเที่ยวของเรา มันจะเป็นการเที่ยวให้เกิดสติปัญญาไปด้วย ให้เกิดโลกทัศน์ ให้มีทัศนะที่กว้าง ไปเห็นความเป็นอยู่ เห็นภูมิประเทศ ที่แปลก ที่แตกต่างจากที่เราเคยเห็น เราก็จะได้เข้าใจ เข้าใจโลก เข้าใจคน เข้าใจสิ่งแวดล้อมต่างๆได้ ชัดเจน เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่า ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม มันเปลี่ยนมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้ว ในธรรมชาติที่สวยงาม ในภูมิประเทศต่างๆแล้ว มันยังต้องเปลี่ยนต่อไปอีก ไปยึดไปถือไม่ได้หรอก คนที่บอกว่า ในสังคมที่เจริญแล้ว เขาอยู่ดี เขามีความสุขจริงๆ มันก็มีทุกข์เจืออยู่ด้วยนั่นแหละ ถึงแม้จะอยู่ดีกินดีเพียงใดก็ตาม มันก็ยังแฝงด้วยความกดดันในชีวิต เราเห็นประเทศที่เจริญหลายประเทศ ที่คนเขาเครียด แล้วก็มีอัตราฆ่าตัวตายที่สูง เพราะว่าคนเขาก็มีความทุกข์อยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหน ในสถานะไหน ความทุกข์มันก็เกาะอยู่ที่จิตนั่นเอง ยังต้องดิ้นรน ขนขวาย ทะเยอทะยาน แล้วก็ยังมีความขัดแย้งกันอยู่ มันไม่มีที่ไหนหรอก ที่มันจะไม่มีทุกข์เลย ไปเห็นไปรู้ เพื่อจะได้เป็นประจักษ์พยานยืนยันว่า การเกิดเป็นทุกข์ การมีชีวิตอยู่ มันมีทุกข์เจืออยู่ด้วย เพราะฉะนั้น ว่าโดยสรุปแล้ว การมีชีวิตอยู่นี้ ก็ควรจะใช้ชีวิตอย่างมีสาระ อย่างมีแก่นสารกับตัวเรา เพื่อพัฒนาตัวเราให้ถึงที่สุดของความเจริญงอกงาม ทางด้านจิตใจ แล้วเราจะได้อยู่กับสิ่งต่างๆได้ โดยที่ทุกข์มันเบาลงบางลง ถึงที่สุดมันก็ไม่ได้ทุกข์เลย